จะพักนานไหมหรือพร้อมที่ตัวเองจะกลับมานี่กลับมาเป็นเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังของวงการบันเทิงคะ
ระยะเวลาเนี่ยผมตอบไม่ได้จริงๆครับแต่ว่าผมไม่ทิ้งงานเบื้องหน้าแน่นอนครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีการจะมีรายการโทรทัศน์ใหม่ได้หนึ่งรายการไม่ใช่แค่อยากมีแล้วมีได้นะครับไม่ใช่แค่มีเงินแล้วมีได้มันจะต้องมีไอเดียที่ดีโอกาสของทางสถานีที่หยิบยื่นให้ ลูกค้าที่จะเชื่อมั่นที่จะลงทุนกับเรา คือบางอย่างถ้ามันล้ำเกินไปเนี่ยช่องไม่เชื่อลูกค้าไม่ชอบรายการก็ไม่ใช่มันก็นี่นะครับมันเป็นตัวแปรซึ่งผมกำหนดคนเดียวไม่ได้จึงตอบไม่ได้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับ
แสดงว่าไม่ทิ้งเบื้องหน้าใช่ไหมคะในอนาคตคือน้าเน็กอาจจะกลับมาเป็นพิธีกรอีกครั้งใช่ไหมคะ
ผมตัดสินใจหยุดเพราะผมไม่อยากทิ้งมันครับผมไม่อยากอยู่จนเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำแล้วก็สุดท้ายก็
ถ้าพร้อม
ไปขายข้าวมันไก่อะไรอย่างงี้ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นครับผมอยาก อยู่กับมันนานๆต่างหากครับผมถึงตัดสินใจทำแบบนี้ครับ
หลายๆคนสงสัยนะเน็กว่าจริงๆสามารถทำงานเบื้องหน้าไปด้วยสมมติอาจจะลดเฟสลงเหลือสัก3รายการอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเบื้องหลังต่อไปด้วยอะไรเงี้ยได้ไหมหรือว่าทำไมต้องทิ้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ผมว่า3รายการที่เลิกไปนั้นต้องเสียใจแน่ๆครับแล้วก็3รายการที่มีอยู่ก็คงจะเขินๆนะครับและที่สำคัญก็คือว่า ทุกรายการนั้นถ้าให้ผมเลือกรายการใดรายการหนึ่งผมเลือกไม่ได้ด้วยหลักนี้ผมเลือกไม่ได้จริงๆครับเพราะว่า ถ้าสังเกตให้ดีนะครับผมวางแผนในการรับงานของผมเนี่ยทุกรายการนั้นมีความแตกต่างและเป็นตัวของมันเอง นั่นหมายความว่าเป็นรายการซึ่งผมชอบทุกรายการครับและผมก็ตั้งใจกับมันมากๆแล้วก็เป็นรายการที่ผู้จ้างผู้จัดเขาก็เต็มที่ในงานของเขามันก็เลยเป็นรายการที่ประสบความสำเร็จทุกรายการผมเลือกไม่ได้ครับว่าจะหยุดรายการไหนไม่หยุดรายการไหนและที่สำคัญก็คือว่านี่คือการ refresh ครับนี่คือการ เอาใหม่นี่คือการตั้งต้นใหม่มันก็ควรจะต้องเลิกหมดไปแต่อันนี้ผมเล่าเผื่อเลยนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วรายการไหนอายุมันจะเป็นยังไงเนี่ย2รายการสุดท้ายที่จะยังอยู่นะครับก็คือรายการสุดท้ายที่จะหมดคือ Thailand Got Talent นะครับตามอายุซีซั่นก็น่าจะประมาณเลยกลางปีไป Take Me Out Thailand เนี่ยก็น่าจะประมาณ ราวๆกรกฎาประมาณนี้ฮะก็คือไปตามอายุของซีซั่นของเขานะครับส่วนรายการอื่นๆเนี่ยก็จะหมดวาระประมาณกุมภากับมีนาครับ เชิญครับ
หลังจากนี้ต้องเดินสายคุยกับผู้จัดไหมคะ
นี่ครับ ไม่เข้าใจคำถามครับในแง่ครับ
ก็คือในแง่ของถ้าสมมติค่ะวันหนึ่งข้างหน้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งความเชื่อมั่นในตัวของน้าเน็กอะค่ะกับผู้จัด มันจะเกิดความสั่นคลอนไหม
คือผู้จัดอาจจะบอกว่ามึงจะติดอีกขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วจะเลิกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเป็นเหตุเป็นผลครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่มีเหตุผลแล้วก็เป็นเรื่องที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่าณตอนนี้เนี่ยผู้จ้างผู้จัดทุกรายเนี่ยเข้าใจละและผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นคนบันเทิงเหมือนกับผมเช่นกันเนี่ยคุณทำงานในวงการบันเทิงคุณจะต้องเห็นด้วยกับผมใช่เราต้องการวิธีการคิดแบบนี้มันต้องการ การเตรียมตัวต้องการเตรียมงานต้องการเวลาต้องการการพักบ้างซึ่งผมว่าเข้าใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือตลอดเวลาเนี่ยผมไม่มีปัญหากับผู้จัดและผมก็รับใช้ผู้จัดทุก
หลังจากนี้ต้องไปคุยต่อไหมคะ
ก็อาจจะมีการพูดคุยกันครับแต่คงไม่ใช่เป็นการทะเลาะเบาะแว้งหรือเคลียร์กันอาจจะเป็นการ อัปเดตงานกันแล้วก็ เพราะอย่างที่บอกก็คือว่าผมไม่ได้ห่างหายไปไหนผมไม่ได้ไปนอกผมไม่ได้ลาจากตรงนี้ไปผมก็คงยัง เผลอๆผมอาจจะมีเวลาไปเจอกับผู้จ้างผู้จัดมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าที่ผ่านมาเจอกันหน้ากองอย่างเดียวนะครับ
งานอีเวนต์
นั่นเอง
เชิญครับเชิญครับ
งานอีเวนต์ยังปกติอยู่ใช่ไหมคะ
งานพิธีกรอีเวนต์รับอยู่ปกติครับเพราะว่าข้อดีของงานพิธีกรอีเวนต์ก็คือ มันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะฮะเปลี่ยนคนเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนธีมงาน เล่าให้ฟังฮะว่าผมชอบงานอีเวนต์ตรงที่ว่าเวลาขึ้นเวทีเนี่ยความรู้สึกเหมือนทำงานพิธีกรครั้งแรกเสมอเลยครับอาจจะต้องรับมือกับขี้เมาด้านหน้าอาจจะรับมือกับไอเดียแปลกๆอะไรของเขาอาจจะต้องรับมืออะไรบางอย่างจึงทำให้งานพิธีกรอีเวนต์นั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่เสมอครับครับ
เป็นห่วงไหมคะกระแสตอบรับของรายการคนใหม่ที่จะมาแทน ที่ต้องมาแทนอเน็กอะค่ะ
ผมว่า เป็นโชคดีของคนดูนะครับ ที่จะได้เห็นอะไรที่ต่างออกไปบ้าง ผมเป็นคนที่บูชาความต่างด้วยชีวิตนะครับผมพยายามทำทุกอย่างที่อยู่บนหลักของความแตกต่างอยู่เสมอและการที่รายการนั้นมันเคยมีผมและไม่มีผมมันก็คือความแตกต่างอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจและก็ดีใจที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยๆคนดูอาจจะบอกโอ้ เปรี้ยวปากเนี่ยไม่น่ามาเป็นไอ้นั้นโหนดนี้ตั้งนานแล้วจอยอยู่กับคนนี้ดีกว่านั้นเยอะอะไรอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ฮะครับ
อันนี้ผู้จัดทั้ง8รายการทราบเรื่องหมดแล้วใช่ไหมคะ
เชิญครับ ทราบเรื่องนะครับ
เข้าใจดี
ทราบเรื่องครับครับทราบเรื่องครับเชิญครับ
นั่นเองค่ะมีกระแสข่าวลือว่าจริงๆแล้วคือที่ผันตัวเองออกมาเป็นออกจากการเป็นพิธีกรมาค่ะมาตั้งบริษัทเป็นของตัวเองไหมเบื้องหลังอะค่ะการทำ การบันเทิง
ผมเล่าอย่างนี้นะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีบริษัทของตัวเองอยู่แล้วนะฮะอยู่2บริษัทนะครับ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเอเจนซี่นะครับวางแผนการตลาดและโฆษณานะครับแล้วก็เป็น Production House ซึ่งผลิตชิ้นงานที่เป็น visual ในวงการบันเทิงหรือ VTR อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ Organizer ซึ่งผมมีบริษัทนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีงานใหม่ ผมขออนุญาตเล่าเลยแล้วกันนะครับระหว่างที่ผมเนี่ยพักจากงาน เบื้องหน้าคืองานพิธีกรเนี่ยผมก็มีงานใหม่ที่ต่างออกไปที่โจทย์ที่ต่างออกไปที่ท้าทายต่างออกไปจากเดิมนะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทีวีอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็คือ อย่างที่เราทราบกันดีว่าฟรีทีวี3579เนี่ย ก็มีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อจำกัดของเวลากับข้อจำกัดของรูปแบบบางทีบางไอเดียที่คิดแล้วจดใส่สมุดไว้เนี่ย มันใช้ใน3579หรือฟรีทีวีไม่ได้นะครับก็ต้องหาที่ปล่อยมันออก ผมเลือกทีวีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่า นอกจากความท้าทายมันคือการออกอากาศซึ่งมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต้องศึกษาวิธีการกันใหม่หมด ก็เป็นความสนุกอีกแบบนะครับแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบรายการซึ่งมัน ต่างออกไปจากรายการที่เราคุ้นชินกันอย่างสิ้นเชิงนั้นก็เป็นอีกโจทย์ที่ท้าทายนั่นก็คือระหว่างที่ผมพักจากเบื้องหน้านะครับระหว่างที่จะเตรียมตัวเพื่อจะกลับมาไม่ว่าวันใดวันหนึ่งผมก็จะทำงานในบริษัทของผมแล้วก็ในส่วนของทีวีอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ
ชื่อเว็บหรือว่าชื่อช่อง
อย่างสาม
ใช่ครับ
อะไรคะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับเรื่องที่ยากที่สุดของงานบันเทิงคือการตั้งชื่อว่าจะเป็นตั้งชื่อรายการอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ค่ะอย่างที่ทราบสามแยกปากหวานนี่ก็คือหยุดด้วยแต่ว่าพี่ชอตเพิ่งกลับมาแล้วก็แจ้งว่ายังไม่ทราบว่า
เชิญครับ
จะหยุด
พี่ชอตครับ ผมควรจะพูดกับท่านผ่านตรงนี้เลยงานที่ยังมีอยู่นะผมโดยสรุปนะฮะก็คือ1พิธีกรอีเวนต์ผมยังทำอยู่ครับแล้วก็งานเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์โฆษณาตอนนี้มีติดต่อมาประมาณ 3-4 เจ้า ผมยังรับอยู่ครับ แล้วก็ จัดรายการวิทยุสามแยกปากหวานที่ฮอต915นะครับยังทำอยู่ครับ แล้วก็ งานคอลัมนิสต์ที่เขียนให้เว็บไซต์ยังทำอยู่ครับ น่าจะเป็น4อย่างที่ยังทำอยู่เกี่ยวกับงานบันเทิงเบื้องหน้านะครับ ที่ยุติอย่างเดียวก็คือพิธีกรประจำในรายการโทรทัศน์นะครับ <coughs> เชิญครับเชิญครับ
เหมือนมีความอึดอัดใจลึกๆบ้างอะไรบ้างไหม
ความอึดอัดใจ ขอขยายอีกนิดนึงครับ
แบบทำงานแล้วเหมือนมีแบบ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เหมือนมีปัญหากันลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับ ตอบโดยบริสุทธิ์ใจคือไม่มีเลยครับและที่สำคัญก็คือว่า อย่างที่ผมฝากบอกไปนะครับว่าผู้จ้างผู้จัดทุกรายการที่เคยร่วมงานกับผม ผมนึกไม่ออกจริงๆว่าเขามีเรื่องอะไรอึดอัดใจกับผมเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่านี่เป็นวิธีการทำงานของผมเพราะผมอาจจะโชคดีกว่าพิธีกรคนอื่นก็คือผมเคยมีโอกาสทำเบื้องหลังมันเหมือนเวลาไปถ่ายรายการเนี่ยขาข้างหนึ่งจะอยู่หน้ากล้องขาข้างหนึ่งอยู่หลังกล้องเสมอผมก็เลยใช้ความโชคดีของผมเนี่ยออกมาเป็นตัวงาน แล้วก็ จ้างไอ้หนวดนี่คุ้มจริงๆนะครับก็เลยแบบผมว่าผู้จ้างผู้จัดไม่น่าจะติดใจหรือมีปัญหาแล้วตัวผมก็ไม่ได้อึดอัด แล้วก็ผมเป็นคนโชคดีที่เป็นคนที่พูดอะไรก็ได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นคนเคยตัวคือมีอะไรไม่เคยเก็บในใจเลยก็เลยพูดตลอด ครับไม่มีปัญหาอะไรอึดอัดใจครับ
ก็คือหลังจากนี้จะไปมุ่งกับทีวีอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมคะ
เบื้องหน้านอกจาก
ตอนนี้เรากำลังเตรียมงานอยู่นะครับทีวีอินเทอร์เน็ตยากมากตรงที่วิธีการออกอากาศด้วยครับ แล้วก็รูปแบบรายการเนี่ยมันก็จะต่างออกไปจากงานจากรายการที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นโจทย์ใหม่ที่สนุกและท้าทายมากครับ
บทบาทพิธีกรจบลงกับบทบาทอื่นๆที่เป็นเบื้องหน้าคะละครหนัง
อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าผมปฏิเสธรับงานแสดงทุกอย่างนะครับ ผมเคยเมื่อประมาณสักหลายๆปีที่ผ่านมาผมเคยรับละครแล้วก็รับเชิญในภาพยนตร์อยู่บ้าง นั่นทำเพื่อให้เห็นว่า จ้างไอ้หนวดไปแล้วจะมีสภาพแบบนั้นแหละนะครับก็คือเป็นงานที่ผมไม่ถนัดแล้วก็ทำไม่เป็นเลยครับผมก็เลยปารวนาตนว่างานแสดงผมต้องขอตัวจริงๆเพราะว่าผมไม่มีความสามารถเลยแล้วผมก็ไม่ภูมิใจถ้าจะต้องไปทำงานแล้วรับตังค์เข้ามาในแบบที่ผมไม่มีความสามารถนะครับครับ
The Naked Show อะคะ
ในส่วนของเดี่ยวไมโครโฟน The Naked Show ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายครับก็คือจะมีประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ ผมเรียกปีนี้ว่าปีสุดท้ายนะครับทุกอย่างจะจบที่ปีนี้ว่าจะเป็นเดี่ยวไมโครโฟนซึ่งเป็นครั้งที่5นะครับพิธีกรรายการต่างๆก็จบลงที่ปีนี้แล้วก็ Twitter ก็จะจบลงที่ปีนี้ที่ 5,555 ทวิตครับ เชิญครับเชิญครับ
นั้นในท้ายที่สุดกลัวไหมคะว่าชื่อของเราคนจะค่อยๆลืมไปเหมือนกันที่ปีนี้
ไม่กลัวครับ ผมโชคดีตรงที่ว่า ผมเป็นที่รู้จักนะครับผมเรียกตัวเองว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ ผมเป็นที่รู้จักในวันที่ผมโตมากแล้วครับผมแยกผมกับชื่อเสียงของผมไว้ออกจากกันเสมอ และด้วยความโชคดีที่ผมเป็นคนเบื้องหลังผมรู้ถึงกระบวนการของการที่จะมีในสิ่งที่เรียกว่าชื่อเสียง มันไม่ใช่เรื่องได้มาโดยบังเอิญครับมันมีกระบวนการบางอย่างเพื่อที่จะมีมันเพื่อที่จะทำลายมันเพื่อที่จะรักษามันผมเข้าใจกระบวนการนั้นดีครับผมก็เลย เรียกว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียดายครับ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมกล้าพูดประโยคที่ผมจะพูดต่อไปนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าสื่อมวลชนคือพี่น้องนะครับ นี่เป็นอาชีพเก่าแล้วก็หลายๆคนก็รู้จักกันดี สำหรับผมเนี่ย เงินเนี่ยเป็นเรื่องรองครับ แต่วิธีการได้มาซึ่งเงินนั้นสำคัญกว่าครับ ก็เลยไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องเสียดาย ผมไม่ได้มีความจำเป็น ผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตเลยว่าจะต้องร่ำรวยต้องมีเท่านี้เท่านี้ผมไม่เคยทำงานในวงการบันเทิงบนฐานที่เรียกว่าการโกยเลยนะครับ เหตุที่ผมตัดสินใจที่ผมพักผมอยากกลับมาถ้าพูดกันแบบเพื่อนๆคือกูอยากกลับมาแล้วมันเจ๋งกว่าเดิมเพราะว่ากูแม่งทำงานทุกวันเลยเฮียไม่ได้มีเวลาพักเลยจะเอากระบาลเฮียอะไรไปคิดงานดีๆนี่คือเหตุผลง่ายมาก ครับ ครับ
ไม่ได้ป่วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ป่วยครับเรื่องประเด็นป่วยผมเล่านิดนึงครับ ผมเนี่ยเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งซึ่งคนไทยเนี่ยเป็นกัน 5% เลยนะฮะชื่อโรคสะเก็ดเงินนะฮะเวลาเราเครียดนอนน้อยดื่มแอลกอฮอล์ตากแดดเนี่ยมันก็จะเป็นผื่นๆจ้ำๆขึ้นตามตัวซึ่งมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายมันเป็นอยู่ในยีนเราแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีวัคซีนอยู่ตัวหนึ่ง สามารถบรรเทาอาการได้เนี่ยเวลาฉีดเนี่ยคือเข็มละประมาณเกือบ150,000ฉีดครั้งแรกเข็มที่2นับไปอีก4วิค เข็มที่3นับไปอีก12วิคผมก็ลองไปฉีดดู แล้วผมก็ทวิตเตอร์บอกคนว่าเฮ้ยคุณเชื่อไหมผมเป็นโรคผิวหนังบางอย่างที่ผมต้องฉีดยาเข็มละ150,000เว้ย ก็เลยอาจจะเป็นประเด็นเชื่อมโยงว่าโอ้ยหนวดนี่มันต้องป่วยแน่ๆครับ คนเลวมักจะตายยากนะครับเป็นอะไรยากครับ
ฝากอะไรถึงแฟนรายการ
ฝากอะไรถึง
ฝากอะไรถึงแฟนๆนะครับ
แฟนช่อง8
สำหรับคุณผู้ชมนะครับผู้มีอุปการะที่ติดตามงานแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเติบโตและมีทุกวันนี้ได้นะครับสิ่งที่ผมกำลังทำต่อไปนี้ผมทำเพื่อพวกคุณนะครับ ผมไม่อยาก ออกทีวี และไม่มีอะไรในกระบาลมาฝากพวกคุณเลย